สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้แอดมินบุญธรรมนำโชคก็จะพาท่านผู้ชมไปรับชมรับฟัง ของความฝันของคุณยายสองเจ็ดศูนย์นะครับว่าคุณยายสองเจ็ดศูนย์เพิ่นฝันดีบ่เพิ่นได้เลขตัวใดเลขเพิ่นเปลี่ยนหรือบ่เปลี่ยนนะครับก็อยากให้ท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังนำกันเนาะครับเนาะ ก่อนจะไปติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินบุญธรรมนำโชคทำไมเด้อครับเด้อ ไปครับท่านผู้ชม
ค่ะท่านผู้ชมในขณะนี้นะคะแอดมินก็ตั้งกล้องไว้ใกล้ๆคุณยายนะคะ
ไปรับชมคลิปนี้นำกันเนาะครับเนาะ
แต่ว่าแอดมินก็จะห่างออกมานะคะท่านผู้ชมเพื่อป้องกันโควิดนะคะ
ช่วงช่วงห่างไกลกันครับช่วงนี้ท่านผู้ชมเนาะพอเที่ยงกัดดีเนี่ยพอเที่ยงมีไม้ครับผม
อืม อืม
พอเที่ยงมีไม้กับยกไก่ได้ครับถึงว่ากล้องยกไก่แต่ว่าพอเที่ยงก็อยู่ไกลๆพี่ครับผมกราบสวัสดีครับคุณยายสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีค่ะ
มาติดตามมาติดตามความฝันของคุณยายให้
ค่ะ
เอฟ ซี เพิ่นครับมื้อนี้ เอฟ ซี หลายคนหลายท่านบอกว่าโอ้ยไปติดตามในพอเที่ยงว่าสั่นอยากได้ยินเสียงคุณยายว่าสั่น
อืม
ไปถามคุณยายในคุณยายเป็นจังไดยังฝันดีบ่สุขภาพแข็งแรงบ่ว่าสั่น
ฝันดีคือเก่าล่ะลูกคือเก่า
ฝันดีคือเก่า
อืม
ฝันดีคือเก่าครับท่านผู้ชม
แต่ฝันว่าเขาหาบของมาให้หาบ คนมาให้นะอืม
ฝันว่าหาบของมาให้
มันก็เหมือนเดิมนั่นแหละ
ฝันว่ามีคนหาบของมาให้
เลขอ่ะ อืมเต็ม ยายก็ว่ามันสิถูกแล้ว ถูกแล้ว
ฝันเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
คนเอาของมา
สี่สองใส่
มา
ให้
ธกสได้เลยเพิ่นยังว่า
ให้ อืม
ฮะ
พระอาจารย์อิหยังหรอกอัน
บางไหนก็ป้า
<laughs> พระอาจารย์อิหยังหรอกเพิ่นว่าซื้อสี่สองสองสี่นี่ใส่ธกสได้เลยเพิ่น
อืม ฟันธงเพิ่นว่าตัวละอาจารย์ดาวุฒิ
ฟันช่วง
เอามันคือกันแท้น้อวะ
โตเดียวแล้วว่ะ
อันฝันเหมือนเดิมนี่คุณยายฝันว่าจังใดนะคะ ที่ว่าฝันเหมือนเดิมของคุณยาย
ฝันว่ายายมาบอกนั่นแหละเพิ่นว่าให้ ให้มันสิหาบเด้เพิ่นว่า
มันสิหาม
เพิ่นมา มันจะหาบ
โอ้มันจะหาบเลขหาบเลขหาม
นั่นแหละ
โอ
มันจะไป้สองสี่สอง
โอ้ถึงว่าคุณยายฝันว่ามีคนหาบของมาให้นะบ่
นั่นล่ะบอเพิ่นก็ว่ามันจะหาบ
โอ้ที่แรกคุณยายว่าเป็นสองสองสี่เนาะ
นั่นล่ะ
สองสองสี่วันแรกนั่น
บาเพิ่นมาว่าอีกเพิ่นว่ามันจะ หาบหามกันนะ
โอ้มันก็เป็นสองสี่สองครับท่านผู้ชมทาวาหาทาวาหามนี่เนาะ
ว่า นั่นแหละ
แต่ว่าเป็นเลขตัวเดิมอยู่ครับเพียงแต่ว่าสลับทีจังสี่นะครับท่านผู้ชมแต่ว่าพอเที่ยงคิดว่าท่านผู้ชมแฟนช่องสตาร์ดาชาแนลหรือว่าไอสตาร์ชาแนลนี่คันเพิ่นเอาไปเสี่ยงโชคมักจะ
ตัวเดิม นั่นแหละ เพิ่นว่าโอ้ยบอกแล้วก็ขนหัวลุก
หมุนหมุนไปทุกตัวอยู่แล้วแหละเนาะ
มันก็สามขุมหมุนเอา
แม่นบอกคุณยายเนาะ
ค่ะค่ะค่ะ
สองสองสี่
อืม
สองสี่สองแล้วก็
ใช่
สี่สองสองเนาะ
ใช่
บ่หลายเนาะคุณยายเนาะ
บ่หลายบ่หลาย โอ้ยถูกขนหัวลุกที่ทุก
อืม ถ้าตัดนี่ก็จะเป็นสองสี่สี่สองกับสองสองเนาะแค่นี้เองอย่างละสามขุมครับท่านผู้ชม
จ้าจ้าสามตัว อืม
ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อครับ
อืม
ซื้อน้ำแข็งมาบ่
ให้ดูอย่างมีสตินะครับ
อ่า
จัดการ
เอาฝันอันบอกให้ฟังในคุณยายฝันตั้งแต่มื้อใดว่ามีคนหาบของมาให้
เมื่อคืนนี่ก็ฝันเขาก็หาบมาให้คือเก่า
มื้อคืนก็ฝันบ่
กินนี่แหละ
อ๋อ
หาบมาจักหาบอีหยังแน่เอามาวางไว้ให้
มาว่างอยู่อยู่
นี่แหละเทิงนี่เต็ม
อ๋อมาว่างเทิงห้องของคุณยายเลยครับท่านผู้ชม
อืม
โมเมน
ถือ
โมเมนหาเงินหาทองมาบอกคุณยาย
จะแม่นก็บ่จักแล้วเว้ย
ใส่ยางละนิดละหน่อย
อาบจัก
เนาะครับท่านผู้ชมเนาะพอเที่ยงก็คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นล่ะครับ
แม่นแม่นอยู่
แต่ว่าตัวใดที่เฮาชื่นชอบเฮาก็อาจจะลงทุนไปเยอะหน่อย
บ่เปลี่ยนแปลง บ่เปลี่ยนแปลงเลย
บ่เปลี่ยนแปลงบอกคุณยาย่
บ
อืม
คุณยายยังมั่นใจในเลขชุดนี้แม่นบ่คะ
ใช่
มั่นใจเท่าใดคุณยาย
โอ๊ยคันเว้าแล้วมันก็ขนคิง
คันคันร้อยเปอร์เซ็นต์คุณยายร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม ว่าแม่นแม่นน่ะไอ้เอ้ย
คุณยายเพิ่นบอกยามใดเกี่ยวกับ
อืม
ยายพระภูมิเจ้าที่เพิ่นมักจะขนคิงลูกครับเพิ่นคล้ายๆคล้ายๆเพิ่นสื่อสัมผัสเพิ่นคุยกันอยู่เรื่อยจังซี่นะครับท่านผู้ชมเพิ่นจะคุยกันอยู่เรื่อย
มันก็ขน หัวขนคิงลูก แม่นสัมผัส อืม
จะคุยกันอยู่บ่อยๆคล้ายๆคุณยายพระภูมิเจ้าที่จอกมาเล่นน้ำคุณยายอยู่เรื่อยๆ
อ่าสื่อสารต่อกันอืม
แม่นมายากเพิ่นก็ให้ผู้เพิ่นสามตายพามาเนาะ
พามา พามา
ครับ
พามา
มันก็มีหลายคนหลายท่านครับบางท่านอาจจะบ่เชื่อเนาะเรื่องเรื่องหมู่นี้เนาะแต่ว่า พอเที่ยงเองเป็นคนอีสานเคยไป เคยไปติดตามจากสถานที่ต่างๆพอเที่ยงมั่นใจว่ามีแน่นอนครับสิ่งที่เรามองบ่เห็นนี่เนาะสิ่งที่เรามองไม่เห็นนี่มี
แม่น นี่ ยายเชื่อ เพราะว่าภูมิที่ยายนี่
เปียโนใส่น้ำแข็งไหม
เชื่อ
ครับ
อืม
กินกินอุ่นๆหรือกินแบบน้ำแข็ง
ผมก็เชื่อคือกันเป็นอย่างจะว่าเชื่อเพราะว่าเคยมีเหตุการณ์ในหลายเทื่อที่
อืม
บางครั้ง
แม่น
ไม่ใส่เหรอคะ
เฮากากฎเกณฑ์บ่ได้ว่าเออมันน่าจะเป็นจังซี่จังซี่แ
เออเดี๋ยว
อืม
ต่ว่า
มันผิดทาง
พอ
ย่าทำให้
เบิ่งไปแล้วมันก็แม่นอีหลีตามที่คนหลายๆคนบอกกันจังซี่นะเพราะว่าสิ่งเฮามองบ่เห็น
สวยเลยค่ะ เดี๋ยวย่า
ยายก็ยังว่า
นี่ของ
ว่าสิซื้ออัน สองสองสี่ก็ยังว่าไปได้ สองสี่สองก็ยังว่า
อืม
ศูนย์หนึ่งหนึ่ง สองสี่สอง
นะคุณยายจัดเด้อท่านผู้ชมฟังเอาเด้อ
ยืดถึง
ให้ท่านผู้ชมฟังเอาเองครับผมคุณยายบอกไว้แล้วเมื่อกี้นี่
อืม
เบิ้งกูจะไปนางไก่เอื่อย
ศูนย์หนึ่งหนึ่งสองสี่สอง
ศูนย์หนึ่งหนึ่งสองสี่สองนี่คุณยายจัดมาครับผม
อืม อืม
ที่ที่แรกคุณยายว่าจะไปเอาสองสองสี่ได้ครับคือเบิ่งยังไปจับได้เป็นสองสี่สอง
บ่ได้ อืม
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะท่านผู้ชมก็ต้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและก็รับชมนะคะ
อืม
เพราะว่าทางเราทั้งสองช่องมาก็ให้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะท่านผู้ชม
เดี๋ยวเราจะถามคุณยายมึงอีกครั้งหนึ่งครับท่านผู้ชมว่าเลขล่างยังเป็นตัวเก่าบอกคุณยาย
ตัวเก่าตัวเก่า
อืมยังเป็นสองหาตัวเดิมเนาะ
สองหาตัวเดิม
อ๋อสองหานี่น้องเปียโน
ตัวเดิมสองหาสองเก่าเด้อ
โอ้สองหาสองเก้าโอ้
สองตัว
สองห้าสองเก้านะครับท่านผู้ชมเพราะว่าสองเก้านี่คุณยายฝันตั้งแต่มือแรกๆ
ค่ะ มือแรก
แต่คุณยายว่าบ่ค่อย
ใกล้พี่มากินนี่ก่อนคุณพี่ทำงานก่อนค่ะคุณ
เห็นแบบว่าบ่ค่อยชัดเจนแต่ว่าคุณยายก็ว่าเพื่อไว้แน่
เพื่อไว้
คุณคะดูเลยค่ะ
สองหาสองเก้าซึ่งสองเก้านี่
ค่ะ
จะดูแล้วก็จับด้วยนะคะ
ตรงกับสถานที่ดังๆหลายทีได้ท่านผู้ชม ตามที่พอเที่ยงเดินทางไปหามานี่เนาะ
เยอะจริง
สองหากับสองเก้าสองเก้านี่จะตรงกับที่ดังๆหลายครับผมเนาะ
แต่ว่า
ก็มีก็มีหลายคนหลายท่านในเพิ่นคอมเมนต์มาแอดมินไอว่าตัวเลขขึ้นหลายแต่ขึ้นไปติดตามมาหลายแต่เพิ่นว่า
ว่า โอ้
โอ้
ตามจริงนี่พอเที่ยงก็เป็นสื่อเนาะสื่อน้ำ
มา เอา คือหามมาหลายเนี่ยเอามาให้ยายเอามาไว้ให้ยาย
โอ้มาไว้ให้ยาย
อืมยายแก่ผัว
อืม
บัดบัดสิว่าได้รางวัลใหญ่เอ้ยมีใหญ่นี่ถูกรางวัลใหญ่แล้วเอาเงินเอาทองไว้แล้วก่อนเราแบกเราแบกบ่ไหวดอก
คุณยาย
สาธุเด้อน้องไอ้เอ้ยสาธุ
คุณยายเพิ่นมาว่าจังไดเนี่ยใส่คุณยายพระพุ่มคุณยาย
ไอ้ ฮะ
คุณยายพระพุ่มเพิ่นมาว่าจังไดถึงว่า
เพราะว่าเรื่องมันจะหามมาละ
เพิ่นว่าเพิ่นมาหาคุณยายบ่
มา
มาจากมื้อล่ะครับ
แต่มือฝันกับมามือ ขึ้นบ้านก็มา
โอ้เมื่อคืนว่าน เมื่อคืนว่านนี่มาแม่นบ่
นั่นล่ะหมุนเอาแล้ววะ
เพิ่นว่ามันจะ
ย่านเป็นสองสี่สองแล้ว
อ๋อสองสี่สอง
ไม่เลย
อืม มันก็น่าเป็นไปได้นะครับท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าช่วงนี้มันจะเป็นเลขพี่เลขน้องก็เป็นเลขหาประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม
เป็นไปได้ แม่ อืม
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
มันบ่แม่นบ่แม่นเท้า บ่แม่นเท้าสามตามมันแม่นยายเอง
อ๋อคุณยาย
ยาย อันนี้
คุณยายพระพุ่มเจ้าที
จ้ะเจ้าที่ไว้
สวยนี่เนาะ
ชอบ
ใช่ไหมแม่
เอากับท่านผู้ชมเนาะพอเที่ยงกลับมาติดตาม ตามที่ เอฟ ซี หลายๆท่านล่ะครับเพิ่นขอร้องมาว่าให้มา
ไหนดูยูนิ
มาติดตามคลิปของคุณยายให้แน่
ยายกับฟันจังสัน
ถึงว่าอาจจะถามได้ตัวเลขมั่งบ่ได้มั่งแต่ว่าก็อยากได้ยินเสียงคุณยายเพิ่นว่าประมาณนี้นะครับวันนี้พอเที่ยงเดินทางมาจากกาฬสินธุ์ตั้งแต่เมื่อวานนี้ครับก็เลยถือโอกาสมื้อนี้ขึ้นมาหาคุณยายเนาะครับผมกะมามามาเจอกับคุณยายคุณยายเพิ่นก็บ่ค่อยได้ไปไสดอกครับ
ได้มาจากไหนคะ ไฟฉาย
ซึ่งคุณยายเองก็ว่าฝันดีครับฝันดี
เออฝันดีฝันดี
ฝันดีแห้งแม่นบอกคุณยายเนาะ
จ้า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 
ดูสิ ไฟติดไหม
ฝันดี
อืม
ฝันเหมือนเดิมเอามาให้เหมือนเดิมเลยแหละ
แต่ว่างวดนี้บ่แม่นคนบ่แม่นผู้เพิ่นมีสามตา
อืมบอ
จะเป็นของ
เจ้าเลยเจ้าที่เลย
อ๋อเป็นคุณยายเจ้าเป็นเจ้ายายพระพุ่มเจ้าที
คุณยายเจ้าที่เลย จ้า
อ๋อเพิ่นเอามาให้ครับ
จ้าเพิ่นเอาให้
เดี๋ยว
สองสี่สองเด้อครับท่านผู้ชมเพิ่นเปลี่ยนแปลงครับเปลี่ยนแปลงเป็นสองสี่สองแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นยังเป็นตัวเดิม
เปียโนสีขาวหรือสีแดง ของเปียโนตัวนี้
ตัวเดิม
ครับ ยังเป็นตัวเดิมแค่สลับ
ขวด
จะหมุนเอาหมุนเอาลูกหมุนเอา
ที่ ครับ
อันนั้นของเปียโ
ตัวเดิม
แต่ว่า
น
ตัวเดิมของคุณยายนี่
สองสองสี่
มันสิตกแตกเดี๋ยวย่าทำให้นะ
อ๋อสองสองสี่
ค่ะ
มันสิตกแตก
แต่ว่ามันมันก็เป็นตัวเดิมคือเก่าล่ะครับ
ตัวเดิม
แต่ว่าคิดว่า ท่านผู้ชมนี่น่าจะทุกคนล่ะเพิ่นที่ได้ตัวเลขมาเพิ่นจะเวลาไปเสี่ยงโชคเพิ่นต้องสลับแน่นอน
สลับอยู่แล้ว
ต้องเป็นสองสองสี่ สองสี่สองหรือว่า สี่สองสองประมาณนี้นะเอมินได้
อืม
ว่าเที่ยงคิดว่าจะเป็นอย่างสั่นแทบทุกคนเลยเพราะว่าท่านบอกไว้จังสี่บางท่านคอมเมนต์มาว่าโอ้ถูกอยู่ถูกน้ำคุณยายจังสี่นะ
แมน จะสลับ อืม
บางท่านก็ไปสลับไปหมุน
สำหรับคลิปนี้คุณยายเพิ่นก็ว่าเพิ่นฝันดีดีถ้าผู้ใดซื้อเลขตัวนี้อาจจะได้ปลดหนี้ธกสก็เป็นได้นะครับ คุณยายเพิ่นก็ ได้ตัวเลขมานะครับ เป็นตัวเลขสองสี่สองนะครับ สองสี่สองนะครับ ถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบของคุณยายตัวเลขของคุณยายนะครับก็จดไว้เด้อครับเด้อเพื่อเป็นแนวทางนะครับในงวดวันที่สองพฤษภาคมสองห้าหกสี่นะครับ แอดมินก็เสนอตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเด้อ ก่อนจะตัดสินใจลงทุนกับพิจารณาดีๆก่อนลงทุนเด้อครับเด้ออันนี้กับแอดมินก็เสนอเป็นแนวทางตัวเลขของคุณยายในความฝันของคุณยายนะครับเป็นเลขสี่สองสี่นะครับ อ้าวถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบก็จดไว้เด้อครับเด้อเพื่อเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลนะครับในงวดวันที่สองพฤษภาคมสองห้าหกสี่นะครับ คุณยายเพิ่นกับเพิ่นฝันฝันดีอยู่นะครับเนาะ ก่อนจะจบคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพ่อเทืองสตาร์ดาชาแนลกับน้องไอสตาร์ชาแนลนะครับเพิ่นก็ อนุเคราะห์คลิปดีๆมาแบ่งปันโชคลาภกับ ช่องบุญธรรมนำโชคนะครับก็ขอขอบพระคุณพ่อเทืองกับน้องไอเป็นอย่างสูงนะครับ ก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินบุญธรรมนำโชคนำเด้อครับเด้อบุญธรรมนำโชคก็ขออวยพรให้ท่านผู้ชมนะครับที่มารับชมคลิปนี้ประสบแต่ความสุขความเจริญโชคดีมีโชคลาภกันทุกคนเด้อโชคโชคมันมันเด้อครับเด้อสวัสดีครับ